รู้สึกว่าช่วงนี้ทุกคนจะยุ่งยากกับเจ้าตัวนี้มากเลยนะคะ การทำสไลด์หรือการทำวิดีโอนำเสนอ เดี๋ยววันนี้แป้งจะมาสรุปให้ฟังว่าทำยังไง เอาแบบง่ายๆที่สุดเลย ก่อนอื่นเลยค่ะ เราไปที่นี่เลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราต้องเขียนสคริปต์ออกมาก่อนในกรณีที่เราอยากพากย์เสียงแต่เสียงเรานั้นไม่ได้เลยนะคะ ต้องเขียนสคริปต์ไว้ก่อนนะ จากนั้นไปต่อกันค่ะ อ่าขั้นตอนที่สองก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ บอทน้อย Voice นะคะ ที่เราใช้ แล้วก็เอาสคริปต์ที่เราเขียนมาใส่ในนี้เพื่อสร้างเป็นเสียงออกมา โดยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้เสียงแบบไหนค่ะ ขั้นตอนที่สามจ้า เราก็เข้ามาเว็บเด่นของเราเลย คือเจ้าตัวนี้นะคะ Canva ค่ะ เพื่อมาทำสไลด์ ใครที่ทำถนัดใน PowerPoint ก็ได้นะ แต่ว่าใน Canva เนี่ยจะมีลูกเล่นมากกว่านะคะ แป้งก็เลยใช้ใน Canva ไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเอา วิดีโอของเราค่ะคร่าวๆมาใส่ในนี้นะคะ ใน Canva เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบ Presentation นะคะ มันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแล้วก็เพิ่มความน่าดึงดูดใจให้กับวิดีโอของเราด้วยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทุกอย่างแล้ว เราก็จะเอามาตัดต่อค่ะ ผ่านแอปนี้ค่ะ CapCut ตัดผ่านมือถือได้เลย ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถทำวิดีโอ วอ PA ได้ตามใจเพื่อนๆแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ